สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันพุธนะครับวันที่ 4 ธันวาคมนะครับวันนี้เป็นช่วงกลางสัปดาห์ก็จริงแต่ฟุตบอลน่าติดตามเพียบเลยนะครับโดยเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีกที่ มีทีมใหญ่ลงเตะกันแทบทุกคู่เลยนะครับผมก็น่าสนใจมากๆแล้วก็มีเกมบิ๊กแมตช์ด้วย นะครับ โอเคไม่รอช้าละกันนะผมหยิบมาวันนี้2คู่ด้วยกันก็ไปดูที่คู่แรกนะครับที่เราจะมา วิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับก็จะเป็นเกมระหว่าง เซาท์แฮมป์ตันเจอกับเชลซีนะครับผม เซาท์แฮมป์ตันครับยังคงอยู่อันดับบ๊วยนะครับปัจจุบันมี5คะแนนจาก13เกมนะครับก็ผลงานก็ตามสภาพเลยนะครับ ไม่ชนะมาแล้ว3เกมแล้วก็แพ้ไปถึง2นัดด้วยกันนะครับ ส่วนเชลซีตอนนี้กำลังแรงเลยนะครับอยู่อันดับ3 25คะแนนจาก13เกมเท่ากับอาร์เซนอลนะครับผม ก็ แต่ว่าจะห่างจากจ่าฝูงลิเวอร์พูลอยู่ประมาณหนึ่งนะห่างอยู่ประมาณสัก9แต้มด้วยกันนะครับ เชลซีผลงานดีมากนะครับชนะมารัวๆเลยแล้วก็ไม่แพ้ใครมา6เกมติดต่อกันนะครับล่าสุดก็เอาชนะ แอสตันวิลล่าไป 3-0 นะครับคูณสวัสดิ์เลยนะครับผลงานดีมากๆตอนนี้เกมรุกดุดันมากๆนะครับแล้วก็ยิงประตูได้มากมายนะครับ วันนี้ผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างชัดนะผมมองว่าเชลซีเหนือกว่าทุกอย่างครับต่อให้วันนี้จะมีการ rotation แต่ก็อย่างที่เห็นกันว่าผู้เล่นสำรองของเชลซีก็จัดอีกทีมชุดหนึ่งได้เลยนะครับที่ไว้ใช้เล่นในฟุตบอลยุโรป ผลงานดีด้วยนะครับพวกจอฟิลิกเอ็นคุนคูและพวกนี้นะครับผมเชื่อว่าเกมนี้ เชลซีก็ไม่น่าพลาดหรอกนะกับการเก็บ3คะแนนนะครับแล้วก็น่าจะจบด้วยสกอร์สวยๆด้วยอย่าง 2-0 เป็นต้นไปผมเชื่อว่าน่าจะมีอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูกันที่เกมบิ๊กแมตช์นะครับระหว่าง อาร์เซนอลครับจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อาร์เซนอลก็ ชนะ มา3เกมรวดจากทุกรายการนะแล้วก็ไม่แพ้ใครมา4เกมนะครับล่าสุดก็ถล่มเวสต์แฮมไป 5-2 ถึงบ้าน นะครับ ก็ตอนนี้ขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงนะครับมีแต้มเท่ากับเชลซีแต่ว่าเรื่องของการยิงประตูเนี่ยทำได้ดีกว่าก็เลยเป็นอันดับ2นะครับส่วนแมนยูครับในยุคของรูเบน อโมริมครับเกมนี้เป็นเกมที่3แล้วนะครับก็ ขอไปเป็นเกมที่4นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้3นัด เสมออิปสวิชทาวน์ชนะโบโดกิมแล้วก็ชนะเอเวอร์ตัน นะครับ ก็ ถือว่าเริ่มต้นดีๆครับดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่ลองผิดลองถูกแล้วก็เริ่มทุกอย่างเนี่ย ค่อยๆลงตัวมากขึ้นนะครับ เกมนี้ต้องบอกเป็นงานยากเลยนะครับเกมนัดที่แล้วนะเจอเอเวอร์ตันอาจจะว่าอะไรไม่ได้มากเพราะเอเวอร์ตันก็พลาดเองด้วยนะครับ เกมนี้ถือว่าเป็นบททดสอบสำคัญเลยของอโมริมนะในการเจอกับทีมใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยซึ่งเป็นทีมลุ้นแชมป์แล้วก็เป็นทีมใหญ่เหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมใหญ่นะก็ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับในเรื่องของผลการแข่งขันเพราะว่า ตัดสินกันที่เรื่องของความเด็ดขาดเลยนะครับช่วงหลังมานี้นะครับต้องบอกว่าแมนยูก็สู้กับอาร์เซนอลได้ดีมาตลอดแต่ว่าพักหลัง อาร์เซนอลมักจะได้ผลที่ต้องการมากกว่าในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับที่ชนะแมนยูมาติดต่อกันแล้ว 3-4 นัดด้วยกันนะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลได้เปรียบกว่านะส่วนตัวผมมองอย่างนั้นเพราะว่าเล่นในบ้านผลงานดีกว่าทุกอย่างระบบทีมลงตัวกว่าแมนยูอาจจะเล่นดีขึ้นจริงแต่ว่ายังต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกประมาณหนึ่งเลยในยุคของโค้ชคนใหม่ และที่สำคัญคือวันนี้แมนยูเต็ดขาด2 key man สำคัญนะก็คือ คอบบี้เมนูกับลิซาโดมาร์ติเนสที่ติดโทษแบนจากโทษใบเหลือง5ใบนะครับเชื่อว่าน่าจะส่งผลไม่น้อยเหมือนกัน ผมว่าเกมนี้นะ ถ้าอิงตามทัศนะส่วนตัวแล้วก็ภาพรวมต่างๆผมยังมองว่าทางฝั่งของอาร์เซนอลดูมีโอกาสมากกว่าในการเก็บ3แต้มผมยังมองว่าโอกาสที่เจ้าบ้านจะชนะมีมากกว่าผมฟันธงสกอร์เล่นๆแล้วกันผมคิดว่าสกอร์น่าจะเป็นอาร์เซนอลชนะ 2-1 อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่ก็เป็น2บทวิเคราะห์วิจารณ์ที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ